ไปทะเลกันบ้างค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามากันที่เดอะเดวาเกาะช้างค่ะ ขับรถมา 4 ชั่วโมงค่ะ นั่งกันตูดบานไปเลยนะคะ ถึงแล้วก็มี welcome drink ค่ะ อร่อยเวอร์ของเรานะคะก็จะอยู่หน้าสระว่ายน้ำแบบนี้เลย
ห้องพัก
ตอนที่เราไปนะคะ จองได้คืนละประมาณ1,600เองค่ะ ถูกมากนอนกัน 2 คน ก็ตกแค่คนละ 800 บาทเองค่ะ อันนี้คือรวมอาหารเช้าแล้วนะ ตอนแรกที่จองมาแอบกลัวนะคะ เพราะว่าโรงแรมก็เปิดมานานแล้วก็กลัวว่ามันจะมีกลิ่นแก่ แต่พอมาจริงคือดีค่ะ สะอาดมาก เดินเข้ามาก็จะเจออ่างอาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องน้ำมีกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ มาที่นี่ 90%เป็นฝรั่งนะคะ ถ้าใครสายฝอก็แนะนำค่ะ พามาเดินเล่นข้างนอกกันบ้างนะคะ ก็จะมีฝรั่งอาบแดดอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เพื่อนเราเองนะคะ คุณลูกเต๋าค่ะ ก็ว่ายน้ำปอมแปมแอบแอบให้ฝรั่งดูค่ะ โชว์ตัวหนึ่งรอบ คุณอุ่มคุณทิพย์คุณมินเจคิวมาหมดเลยนะคะทำงานหนักๆเครียดๆนะคะ ก็ลางานมาเที่ยวกับเพื่อนสัก 3-4 วัน อันนี้คือมันเป็นการชาร์จแบตที่ดีมากสระว่ายน้ำคือใหญ่มากว่ายไปกลับก็พร้อมแล้ว หรือว่าทริปนี้น็อตจะมีแฟนมาด้วยนะ ยังไงเอ่ยอ่ะอีลูกเต๋าค่ะ บอกเหมือนเดิมเลยค่ะว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมานะคะ ก็อาศัย search search เอาตามปกติของแก๊งเราเลยค่ะ อันนี้ก็มีไปร้านอาหารนะคะเขาก็มีโชว์กระบองไฟก็ถ่ายรูปสวยๆไปหนึ่งแมทแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณมินด้วยนะคะ ได้เค้กไปหนึ่งก้อนยิ้มหน้าบานไปเลยค่ะ โอเคค่ะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซื้อเครื่องดื่มกลับเข้ามาที่โรงแรมค่ะ แล้วก็มานั่งชิลกันนะคะเล่นเกมกันแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ
เราก็จะ
ก็คือย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอะทายคำทั่วไปเนี่ยแหละค่ะสนุกสนุกตื่นเช้ามานะคะ ก็พร้อมมากินอาหารกันแล้วค่ะ จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยเยอะมากเมนูบาร์คือแบบใหญ่เวอร์ของกินเยอะมากๆเลยค่ะ ก็มาถ่ายรูปเล่นกันในโรงแรมนะคะ ในโรงแรมคือใหญ่มาก มันจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นวิลล่าแบบใหญ่ๆ 2 ชั้นแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ บริการดีค่ะ